นี่นะครับเรามาเก็บนะฮะลูกลิ้นจี่นะครับ จากสวนคุณแม่อรหนึ่งนะครับ เป็นสวนของแม่ผมเองนะ มีลิ้นจี่ประมาณ10กว่าต้นนะครับ ไม่เยอะนะ เอ้ยไม่ใช่10กว่าต้นสิ เดี๋ยวพูดผิดเดี๋ยวแม่ว่าอีก 1 2 3 4 5 6 6 1 6 6 2 6 3 18 18 19ประมาณ25ต้นนะครับ ลิ้นจี่นะฮะประมาณ25ต้นนะครับ นะครับ ตอนนี้เรามาเก็บลิ้นจี่ เราจะมากิน นะฮะเราจะมากินลิ้นจี่กันนะครับ นี่ครับลิ้นจี่เราก็เก็บมาแล้วนะครับ <laughs> เก็บมานิดเดียวครับเก็บเยอะไม่ได้ นะครับเราก็จะมา กินลิ้นจี่นะครับ โอ้หน้าผมดำมากเหมือนซาไกเลย สุดยอด ลิ้นจี่ที่นครพนมนะครับ บ้านนางามตำบลกุตะไก้อำเภอป่าปากจังหวัดนครพนมโหการกินผมก็ทิ้งไป หมดแล้ว เอ้ยนิสัยไม่ดีอีกแล้ว นะฮะ ทิ้งมั่วอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรเอาให้มันเกิด ทิ้งอีกแล้ว <laughs> โอ้ มือนี่เร็วจริงๆเลย เหลือ2ลูกนะครับ ลูกนี้ไม่กินนะ เปรี้ยว ลูกสุดท้าย สุดยอดครับ